เรียนท่านผู้สื่อข่าวที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการเกี่ยวกับยุทธศาสตร์และประสานงานปฏิบัติ มติของพรรคก็คือ จะ รณรงค์ในเรื่องเกี่ยวกับการเลือกตั้ง ที่เขต 12 คือดอนเมือง ในโค้งสุดท้าย ในทุกพื้นที่ของเขตดอนเมือง โดยจะขอความร่วมมือจากบรรดาท่านสส ท่านรัฐมนตรี ท่านสมาชิกสภากรุงเทพมหานครและสมาชิกสภาเขต และว่าที่ด้วยเนี่ยออก ไปพูดคุยพบปะกับพี่น้องประชาชนเพื่อทำความเข้าใจ ในทุก พื้นที่ของเขตโดยแบ่งออกเป็น 8 โซนใหญ่ๆด้วยกันนะครับ สำหรับการปราศรัยใหญ่ของพรรคเนี่ย ก็กำหนดไว้ในวันศุกร์ที่ 14 ที่วิทยาลัยเทคนิคดอนเมือง โดยจะมีทีมใหญ่นำโดยท่านนายกรัฐมนตรีเป็น ผู้ที่นำในการปราศรัยหาเสียงครับ แล้วก็จัดทีมป้องกันการโกงการเลือกตั้ง ให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรม ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทางพรรคเองก็ได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วนในการที่จะ แก้ไขและ ป้องกันไม่ให้เกิดการโกงขึ้นได้นะครับขอบคุณครับ